มีดูตัวเลขนะครับ โอเคก็คือ
แม่น
สี่สี่
ข่อยฝันมา
สี่
แต่ข่อยก็ต้องเขียนกระดาษคือเก่า
กระดาษให้เรา
แม่น
กระดาษกระดาษกระดาษอยู่ไสจ้ะ
อ่ากระดาษจ้าเจ๊อ่ากระดาษจ้า
ข่อยปกติแล้วเนาะ
ทำแม่ เอาเศร้าเอาบ่ฟังท้องเศร้าเอาบ่
ข่อย เป็นอีดาคนเดิมแล้ว
บอกเป็นนิดาแล้วบ่บัด
<laughs> แม่นเป็นอีดาแล้ว
เป็นคุณดาแล้วครับพี่น้อง
<laughs> ตอนนี้เป็นอีดาแล้วค่ะบ่มีแห้งเนี่ยบางอย่างนี่
เอาเราจะบอกสู่ฟัง
จักแม่นเป็นอีหยัง มันหนาวๆสั่นๆจ้ะ
อันนี้ช่องไหนนะก็อ้อนะช่องไหนเนี่ย
แชร์แชร์แชร์
อันนี้ช่องไหนก็อ้อนะ
เพจแชร์ด้วยนะเพจแชร์คนละสี่ห้าแชร์ แชร์หน่อยนะครับแชร์เพื่อแบ่งปันสู่แบ่งปันครับ
เมื่อคืนนี่เนาะ
เจ๊จินดาจะเล่าความฝันนะครับ
ตอนนี้จะเจ๊จินดาจะเว้าความฝันสู่ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหนึ่งยังมารัวๆขอบคุณมากๆนะคะ
โอ้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับเด้
ซีซีมาเลยเด้อติดตามนะครับ
อให้น้ำเด้อครับเด้อพอดีไอ้
เจ๊จินดา
แบตไอ้ของของกับเบิดนะครับ
เมื่อคืนนี่ฝันมา คือคือคือกันกับงวดที่แล้วเนาะ กับฝันคือเก่า ฝันมาได้เว้ากันกับผู้เฒ่าผู้หนึ่ง ว่าว่าข่อยนี่เป็นลูกเพิ่น ว่าจั่งซั้น กับแม่นกับสาธุนำเพิ่นเนาะ บัดนี้ก็เลยมาเว้าเรื่องเลขเนี่ยว่าว่า
นะ
ว่าสาใจ
ไอ้เอาเอาเอา
ว่าว่าลูกกูนี่ดังเพิ่น <laughs> อันนี้ความฝันข่อย
ค่ะ
ค่ะ
สาใจลูกกูนี่ดังว่าซั่น ว่าว่าซั่น เพิ่นว่ามึงอยากดังอีกบ่เพิ่นนะ มึงอยากดังมาเอากระดาษมาดูเพิ่นว่า
ค่ะ
ในความฝัน
ค่ะ
อืม เพิ่นก็ถือกระดาษ เอ สี่ มาเพิ่นนะมึงอย่าไปใส่ตัวใดเด้อมึงต้องใส่กระดาษ เอ สี่ กับปากกาสีแดงเท่านั้นเพิ่นว่า ก็ได้จำมาความฝัน
อืม
ก็เลยมาเว้ากับเพิ่นเพิ่นก็เขียนจังซี่ล่ะ เพิ่นก็เขียนน่ะมึงจื้อไปเด้อเพิ่นว่า เพิ่นว่ามึงไปเอามันได้เด้อเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นก็เขียนมาจังซี่เนาะเพิ่นเขียนจังซี่เนาะ นี่
ค่ะ
เออ
ไอ้ที่เจียน
แล้วมัน แม่นแล้วก็เขียนจังซี่
คอย งับขาทำเนี่ย
เขียนจังซี่ แล้วเพิ่นก็เขียน มือข่อยยังสั่นอยู่ไหม คำว่าล่าง นี่ มันน่า จังซี่ แล้วก็เพิ่นก็มาใส่จังซี่แหม อืมเนี่ย
อืม
เพิ่นจังซี่ แต่ว่าเพิ่นก็วงกลมให้ อย่าบองยาข่อยบ่วงกลมมันคือบ่วงกลมคือเมื่อคืนนี่ข่อยเลยสั่น
อื
นั่นน่ะ
ม
มันสิเป็นจังซี่ค่ะ อืม
อ๋อตัวนี้เป็นจังสี่
อันนี้คือ คือเก่งเลขตัวของก็บ่เป็นนะคะมีแต่ฝันเอา
ค่ะ
แม่นเพิ่นว่าให้กูอยากให้ลูกหลานกูหันมีทรัพย์ ค่ะ คันเชื่อก็ซื้อนำ คันขัดก็ผ่านเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือคนมักเลขให้มึงไปเอาให้ได้เพราะว่ามันสิมาอีหลีเพิ่นว่า ก็เลยเว้าตามเพิ่นว่า เนี่ย
อันนี้ความฝันเมื่อคืนนี่เลย
ในความฝันเลยบัดนี้พ่อพ่อมาในมื้อนี้ก็ อยู่ซื่อๆก็กินข้าวอิ่มข้าวหยังแล้วก็ พอจับกระดาษปากกามามันลุบบุบวับวับขึ้น เออเป็นสั่นๆบ่ตนบ่โต
อืม
เป็นไห้ๆฮ้องๆ ก็บ่รู้โตเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ดหยัง
ค่ะ
นะคะคันคันว่าเป็นบ้าก็ยอมรับค่ะ <laughs>
ไม่เห็นเลยค่ะว่าซั่น
แม่น ค่ะ
ขึ้นมาเองเนาะ
ฮะมันเป็นมาเอง ตั้งสติบ่อยู่ค่ะ เพราะว่ามันก็บ่รู้คือกัน
เดี๋ยวโชว์ให้เบิ่งอีกทีนะครับ
อืม เพิ่นเขียนให้ก็เป็นแนวซี้
เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับซูมซูมซูม
แต่บ่วงกลมเพิ่นก็ว่ามึงคือบ่วงกลมก็เลยสั่นไปอีกค่ะ
ซูมซูมซูม
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
สี่สี่หกเหมือนเดิมเนาะ
แม่น
เห็นบ่ค่ะ
อ๋อจ้ะสี่สี่หก
ส่องเลยให้ส่องเลยนะ
เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ชัดบ่คะ
แล้วก็สี่หกคือเก่านะครับ แล้วก็หกหกเจ็ดหกคือเก่านะครับตัวนี้ครับ
แม่น เพิ่นก็สิเขียนให้มาส่ำนี้
จดไว้ อ๋อ
ก็ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าก็ฝันเป็นแบบนี้ถ้าเพิ่นให้ก็มาให้มาเขียนก็เป็นแบบนี้แม่นเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะลูกหลานเพิ่นก็ได้มีโชคงวดนี้ก็จัดจวดเลยค่ะเด้อกันมักนะคะเนาะ
บ่ชัดจ้าว่าซั่น
แม่นนะคะเนี่ย
บ่ชัดอ่านอ่านในฟังโลด
บ่ชัด บ่ชัดค่ะ
ข้อยบ่อ่าน
เห็นแล้วเห็น
ครับโอ
ข้อยสั่นข้อย
แล้วครับ
เจเจ
สี่สี่
เห็นแล้ว
เออ
หกนะคะสามตัวสี่สี่หกแล้วก็วงกลมสี่หกตัววงกลมนี่เป็นตัวเน้นตัวนัก
อืม บ่รู้คือกันเพิ่นให้ขีดวงกลม
โอ้เพิ่นให้วงกลมปูผ้าว่า
แม่น พระพระพาว่าในความฝันว่าเป็นจั่งซี้
ค่ะ แล้วก็หกหกกับเจ็ดหกนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ เพิ่นก็เขียนคือเก่าแบบนี้ แต่ก็ว่าบ่รู้คือกัน
ค่ะ สี่สี่หกสี่หกหกหกแล้วก็เจ็ดหกนะคะ กล้องไม่โฟกัส
แตะหน้าจอดูสิเจ
ค่ะ มันคือกัดอยู่ค่ะ
อย่าไปเถียงท่านผู้ชมนะ
เทียบผู้ชมนะครับ
อย่าไปเถียงท่านผู้ชม
คือการดูนะ
อย่าไปเถียงท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ไม่เห็นจ้าภาพบ่ชัดมันมัวค่ะ
เถียงครับเอฟซีมา
ข้อยข้อยข้อยสั่นแหม
มันเป็นหยัง
มันมันบ่บ่ชัดมันมัว
อืม
ชัดยังค่ะ
เพิ่นว่า
อันอันอันลูกหลานก็
อันนี้เด้อค่ะเด้อ
ชัดแล้วไปนอ
จ้า
เพิ่นฝากมาบอกว่า ผู้ได้ก็ได้ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้เด้เนี่ย
แม่นบ่
เพิ่นว่า เอาให้มันได้เด้อค่ะเด้อ
อ๋อ
อืม
แม่นเพิ่นว่าจั่งซั้นแล้วมันสิมาอีหลี ทุกถ้าเชื่อเพิ่นก็สิได้ทรัพย์เพิ่นว่า
ภาพมั่ว ค่ะ
แม่น
ส่วนมากจะฝันต่องวดเลย เร็ว
ก็สิปกติแบบนี้อยู่แล้ว
โอ้
แม่นเมื่อคืนนี่ก็ว่าบ่อยากนอนเนาะย้านฝันแหม
อืม
อืม
ฝันแล้วเจ้าของก็มาลืมเพราะว่ามันโดนโพด <laughs> แต่ว่ามันก็มาฝันคือเก่าค่ะ
ลืมซื้อ
<coughs> จดไว้เด้อพี่น้องอย่าลืมเด้
สิเป็นแบบนี้ จ้ะ
อย่าลืมเด้อ
อแต่ว่าเฮากะ
อืม
ส่วนมากก็
เอาไป ข้อย
จะลืม
ข้อยอยาก
เอาเลขบัญชีแน่ว่าซั่น
เจ้ขอถามหน่อยค่ะเพราะว่า
มองไม่ชัดนะครับคนนี้
ตอนนั้นเห็นน้องชายหล่าเจ้เพิ่นเอารูปของไอ้คางคกเนาะค่ะ มาให้เบิ่ง
จ้ะ
มันมีตัวเลข
แต่แต่คนอื่นแนมไปเป็นตัวอื่นเบิดว่าแต่สามห้าสามห้าแต่สวดหลังจากจัดสวดมนต์อยู่ค่ะ
ค่ะ
สวดมนต์แล้วก็แม่นางอัน
อุทัยเทวี
อุทัยเทวีเพิ่นก็เล่นมาหาก็จับเบิ่งแต่ผู้ขาบ่เห็นตัวใดค่ะ
ค่ะ
ผู้ขาเห็นตัวนี้
เห็นตัวนั้น
แม่น
แล้วเพิ่นฮ้องนำแม่นบ่ค่ะ
สี่หก
แม่เพิ่นฮ้องว่าออกออกเหี่ยวใส่พร้อมค่ะ
เป็นสี่หก
อ๋อโซ่โซ่ภาพให้เบิ่งหน่อยค่ะ
อืม
ขอขอภาพหน่อยค่ะ
ออกออกออก
แม่น
เอาเอาเอามานี่
ออกออกเหี่ยว
ออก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 เหี่ยวให้
ให้หน่อย
เหี่ยว
เบิ่งพร้อม
อืม
มีเพิ่นว่ามียันพร้อมนะคะ เอาเจ
อยู่หมองหัวเพิ่นบ่หมองปากเป็นรูปยัน
หลังจากสวดมนต์แล้วนะคะเนาะ
ค่ะ
นางอุทัยเทวีท่านก็ได้เดินเข้ามารับศีลรับพรด้วย
โอ้แต่ว่าตรงนี้เป็น
อันตรงๆนะ
จ้ะ
อืม
ดีตนสองช่องแน่เนี่ย
ตรง
ค่ะ นี่นะคะ
เดี๋ยวค่ะ
นี่นะเนาะ
ใจเย็นๆนะคะ
เนี่ยค่ะ เมื่อเช้านี่เพิ่นละเลนมาหา
โอ้มันเหลี่ยมเนาะค่ะ
เลนมาหาก็เลยได้จับเพิ่นขึ้นมาละถ่ายรูปไว้ ผู้แฟนเห็นเพราะว่าสามหา
อืม
แต่ขันว่าสิมาหานางอุทัยทีวีกันว่าสิมารับเอาศีลอภรณ์สิว่ามาให้โชคอีหลีก็ให้แนมเห็น
บ่เห็นไทยทีวีคนว่าบ่เห็น
มันมันเป็นภาพในโทรศัพท์เนาะ
อืม
มัน
แม่น
ค่ะมันก็
เลี่ยม
ถ่ายมาค่ะ
มันเลี่ยมนะคะ มันเลี่ยม
มันเลี่ยมค่ะเนี่ย
เอาจับใส่แต่ละกล่องเอา
มันอยู่ในโทรศัพท์นะคะ
อืม
มองยากเด้อคุณผู้ชมในโทรศัพท์
เห็นบ่
แต่ว่าแต่ว่าผู้ขาเนี่ยบ่เห็นตัวใดค่ะ ผู้ขาเห็นตัวเดิมคือเก่า
สี่หกมันมาค่ะ
แม่น
สี่หก
แล้วเพิ่นก็ห้องพร้อมเนาะ
เพิ่นก็ห้องจับเพิ่นก็มาก็ออกออกบ่ได้ทำลายแล้วให้มันออกอีหลีกันเลยว่าสิ
จ้ะ เพิ่นก็ห้องออกออกนะคะ
จ้ะ ออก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 เพิ่นนะ
ชัดปะ
เพิ่นดีใจค่ะ เพราะว่าสวดมนต์ดองดองดองเพิ่นก็เต้นมาคุ้มคำคุ้มคำคุ้มคำ
อืม
ก็เลยว่าอ้าวแม่นางอุทัยสิมาให้ซัวกะให้หยุดอยู่ตรงนั้นก็เลยจับเพิ่น
อ่าอยู่ห้องไอ้พันสองพัน
อืม
ห้องนี้ก็พันออกพัน ครับเอฟ
อืม
ซี คนกับช่างกดเก่าเลยนะครับ
<laughs> นะคะเนาะเอาเด้อค่ะเด้อได้เป็นแนวทางในมื้อนี้คันผู้ใดมักกะจัดจวดเด้อค่ะเด้อ เอาให้มันได้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แม่น เพราะว่างวดนี้กะ มันกะสิเข้าอีหลอบเก่า <laughs> แม่นมันต้องมา
ค่ะ เจมั่นใจอยู่เนาะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจค่ะ มั่นใจนะคะ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่า
ล้านเปอร์เซ็นต์
บ่มีผิด
สี่เลยเด้อคุณผู้ชมนะครับ
แต่ว่าตอนแรกว่าสิบ่มา
เอฟ ซี นะครับ
เพิ่งเข้า
บ่มา
กด
มาว่าซั่น
ออก
สี่กดสี่
มามาขอตัวเลขแน่เจ
แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าให้มา
เพิ่งเข้ามาว่าซั่น
อืมเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นบ่มาบ่ได้เพราะว่าข้อยต้องเป็นสะพานบุญให้คนอื่น
เพิ่งเข้ามาบ่ครับเดี๋ยวเจจินดาเพิ่นให้แล้วเด้อครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิได้บุญบารมีนำเพิ่นว่าจั่งซั้น
นี่แหละครับสำหรับผู้เพิ่ง
ค่ะ
ก็เลยมาเปิดบุญเนาะคันมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะ
เข้ามาใหม่
ค่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
แม่น อ่ะเด้อปู่เอ้ยลูกได้มาทำตามที่ปู่สั่งแล้ว ให้ลูกให้หลานปู่ได้โชคเบิดสุขูสุขคนทั่วหน้าทั่วตาเบิดโลกเด้อค่ะเด้อสาธุ
สา
บ้านนี่
ธุ
ครับหลังจากนี้เจก็จะไป
แม่นลูกก็สิได้ไปบวชชีให้ปู่แล้วบาดเนี่ย สาธุให้มารับเอาศีลอภรณ์รับเอาบุญบารมีได้บาดเนี่ยให้ลูกหลานจวดจวดทุกงวดเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
สาธ
สาสาธุนำกันเนาะ
ุสาธุขอให้
กันเด้อจ้ะ
อืม
โชค
ข่อย
ขอบคุณ
ให้มา
ก็เศร้าเลยแม่ข่อยปกติแล้วเป็นธิดาเลยเด้นี่
เจนะ สร้างสร้างขอบคุณเจ
ค่ะ
เจ๊จินดา
ครับ
บอกแน่ว่า
ขอบคุณเจ
ค่ะ
ได้ได้บัดนี้ได้ได้
จิน
ดีขึ้นแล้วเป็นบ่ดี
ดามาก
โอ้ย
ขึ้นเนาะคนนั้นเล่าเหงื่อแตก
แม่น
เหงื่อแตกซากเลย
ไอ้สร้างขอบคุณนั่นเจ๊จินดาให้นะคะ เป็นตัวแทนให้หน่อยนะคะ
ค่ะ
จังไดน่ะ
ขอบคุณมาเลยเนาะบัดนี้เนาะ
เอาขอบคุณที่เพิ่นให้แนวทาง
ครับ
ได้ค่ะ
เฮานั่นล่ะ
ครับทางทีมงานของเฮานะครับผมก็ขอบคุณเจจินดานะครับเด้อที่ให้แนวทางกับ เอฟ ซี แฟนช่องของเฮามื้อนี้นะครับผมเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญเนาะ
อ่ะสาธุ
ถือบ่ถือบ่ว่ากันเนาะเพราะว่าเป็นแนวทางให้
แม่น
เอฟ ซี ทุกท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าการลงทุนของเฮามีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับทางทีมงานของเฮาเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอ และขอบคุณเจจินดานะครับผมที่นำเสนอในเรื่องราวต่างๆนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเด้อ
จ้ะ สาธุ สาธุสาธุค่ะสาธ
ขอบคุณขอบจินดาหลายครับผม
ุ
สา
สาธุค่ะสาธ
สาธุ สาธุสาธุนะคะ
ุ
ภูเขามาใหม่มีบอภูเขามาใหม่นะคะ
จ้ะ อ่ะ
ยังไม่ทันเห็นตัวเลขเด้อค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากเจ๊จินดาเนาะค่ะเพิ่นกับ บอกว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่นะคะ ฝันต่องวดเลยค่ะ ปู่มาบอกนะคะ มาเขียนให้นะคะ สี่สี่หกค่ะ และปู่กับบอกให้วงกลมตัวสี่หกนะคะ และเพิ่นก็เขียนล่างค่ะล่างเจ็ดหกค่ะ และก็เขียนเพิ่มเติมมาอีกนะคะหกหก อันนี้แอดก็บ่รู้ว่าเป็นบนหรือว่าเป็นล่างแต่ท่านผู้ชมก็ พิจารณาเอานะคะเฮากะ บ่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวใดมาตัวใดเนาะค่ะเฮาก็ซื้อกันไว้เลยค่ะบนล่างไว้เลยนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นตัวเลขแนวทางจากเจ๊จินดาที่เพิ่นฝันต่องวดเลยเนาะเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้เป็นปู่มาเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ให้ปากกาสีแดงนะคะ เพิ่นก็เขียนตามที่ปู่บอกหมดทุกโตเลยนะคะ แอดก็นำตัวเลข จากเจ๊จินดามานำเสนอท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกยาว่าให้กันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ